สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้เขาจะมาแนะนำกิจกรรมบ้านผ้าไหมเนาะ ก็จะมีแบบอารมณ์แบบเป็นตัวต่ออะแบบให้เราแบบกดเล่นเลื่อนแบบให้ลงล็อกอะไรเงี้ย แล้วเราก็จะได้แต้มในการไปแลกเสื้อหรือของรางวัลที่เราต้องการอยากจะได้เนาะ อันนี้เขาก็แบบทำการเล่นไปก่อนเนาะ อันนี้จะเป็นการแบบสาธิตให้เพื่อนๆดูนะว่าแบบทำยังไงบ้างอะไรประมาณนี้ นี่เราได้คูณสอง ได้แล้วจ้า นี่ก็จะได้แบบคะแนนเนาะ แต่ว่าเขาได้คะแนนไม่เยอะไง เนี่ยแบบเขาชอบมากเขาก็กดเล่นอยู่อย่างเนี้ย เขาก็จะเล่นแบบไปเรื่อยๆเนาะ แบบจนกว่านู่น คือแบบอยากจะรู้ไงว่า เอ้ย ถ้าเราแบบได้แต้ม ได้แต้มเยอะกว่ารอบเมื่อกี้ เราจะได้แบบเหรียญทองแดงอะเท่าไหร่ในการแลกเสื้อนะ รอบนี้แบบดูเหมือนว่าแบบเขาได้แต้มน้อยกว่ารอบแรกเนาะ แบบกดแบบไม่ค่อยได้เลยอะ ใกล้จะจบแล้วเนาะ เหลือเวลาอยู่ไม่กี่วิละ อ่า ได้เหรียญแบบน้อยมาก เหรียญทองแดงอะ ถ้าว่ายังไงเนี่ย นี่มันจะเป็นแบบแลกไอเทมเนาะ เนี่ยดูดิแล้วเก็บเหรียญแบบได้น้อยมากเลย ถ้าว่ายังไงเขาขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะ ขอบคุณค่ะ ฝากช่วยกดไลค์ กด subscribe ช่องเขาให้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ